วัสดีเพื่อนชาวอนิเมะทุกคนเลยครับผมวันนี้ช่องมิติกายจะมาแนะนำอนิเมะเรื่องดังมากๆหนึ่งเรื่องที่เป็นเรื่องที่เปิดศักราชใหม่เลยก็ว่าได้นั่นก็คือเกิดมาชาตินี้พี่ต้องเทพนั่นเองครับผมอนิเมะเรื่องนี้เดิมเป็นนิยายที่เผยแพร่ทางเว็บไซต์ออนไลน์ที่ญี่ปุ่นนะตั้งแต่ปี 2555 เลยแล้วซึ่งได้รับความนิยมเป็นอย่างมากที่ญี่ปุ่นเลยจนทำให้ทางสตูดิโอไบเนียดัดแปลงมาทำเป็นอนิเมะซึ่งออกอากาศครั้งแรกในเดือนมกราคมปี 2564นั่นเองซึ่งซับไทยได้มิวไทยแลนด์เป็นผู้ถือลิขสิทธิ์และปล่อยให้ดูฟรีผ่านทางช่อง YouTube ซึ่งผลตอบรับนั้นดีมากๆตอนนี้ออกมาได้ 11 ตอนแต่จะจบซีรีส์นะฮะซีซั่นเนี่ยตอนที่ 23 นั่นเองเนื้อเรื่องจะมีอยู่ว่าชายอายุ 34 ปีเก็บตัวในห้องไม่ทำงานทำการเลยและเขาเนี่ยก็ถูกแกล้งมาทั้งชีวิตแต่มาวันหนึ่งเขาได้โดนไล่ออกจากบ้านนะแล้วก็ได้เดินทางเห็นเด็กมัธยม 3 คนเนี่ยกำลังถูกรถชนเขาจึงตัดสินใจเนี่ยเข้าไปช่วยเด็กทั้ง3คนและเสียชีวิตแทนนั่นเองเมื่อลืมตาขึ้นมาอีกครั้งเขาก็พบว่าตนเองนั้นอยู่ในดินแดนที่ไม่เคยพบเคยเห็นมาก่อนพร้อมกับร่างกายใหม่ที่เป็นเด็กทารกที่มีชื่อว่ารูเดียนกับชาติมาเกิดอีกครั้งหนึ่งตัวเขาก็ยังมีสติครบทุกอย่างและยังจำความทรงจำของชาติก่อนได้อยู่เขาจึงขอตั้งมั่นว่าจะทำชาตินี้ให้ดีที่สุดและไม่ซ้ำรอยเดิมอีกนั่นเองมาดูตัวละครหลักกันบ้างครับผมว่าจะมีใครบ้างนะรูเดียนพระเอกของเรื่องผู้กลับชาติมาเกิดพร้อมกับความทรงจำของชาติที่แล้วถึงตัวจะเป็นเด็กแต่ภายในใจของเขาเนี่ยเป็นผู้ใหญ่อายุ34ปีแล้วนะแวบแรกเนี่ยที่ตัวเป็นเด็กเนี่ยผมนึกถึงโคนันอย่างแรกเลยนะบอกเลยถึงตัวจะเป็นเด็กแต่สมองผู้ใหญ่นั่นคือยอดสืบโคนันผิดเรื่องนะฮะผมว่า โซรี่สาวเผ่ามีกาเดียที่ขึ้นชื่อว่ามีอายุขัยยืนยาวซึ่งถึงแม้เธอจะมีรูปร่างเป็นเด็กแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นผู้ใหญ่อีกทั้งยังเป็นจอมเวทระดับสูงด้วยและเธอก็ได้ถูกเชิญมาเป็นครูเวทของรูเดียนซิลฟี่ชาวบ้านในหมู่บ้านบัวนาที่มีเชื้อสายของเอลฟ์ประมาณ1 ใน 4และยังเป็นเพื่อนคนแรกของรูเดียนและพอเห็นรูเดียนใช้เวทได้ก็สนใจและขอเรียนวิชากับรูเดียนนั่นเองเอรินโบริเยเกรานลูกสาวเจ้าของเมืองที่หน้าตาสวยแต่นิสัยนี่โคตรดุเลยเธอถนัดในเรื่องการใช้ดาบมากเลยนะแต่เกลียดการนั่งเรียนที่สุดเลยที่จริงตัวละครจะเยอะกว่านี้นะครับแต่ผมจะพูดถึงเฉพาะตัวละครหลักๆกับตัวละครที่เพิ่งออกมาเท่านั้นเพราะว่าผมเนี่ยเพิ่งดูไม่กี่ตอนเองนะถ้าถามว่าผมรู้จักอนิเมะเรื่องนี้ได้ยังไงคำตอบคือผมเล่น YouTube ปกติแหละแต่ก็เข้าไปที่คลิปมาแรงแล้วก็มันขึ้นอนิเมะเรื่องนี้ขึ้นมาชื่อเรื่องเนี่ยมันชวนต้องเข้าไปดูแล้วล่ะเพราะว่าชื่อเรื่องมันโคตรสะดุดเลยอะเพื่อนๆลองคิดดูว่าการ์ตูนเรื่องอะไรจากชื่อว่าเกิดมาชาตินี้พี่ต้องเทพที่เรื่องมันค่อนข้างกวนนะแล้วยอดวิวคนดูเป็นล้านอ่ะแล้วเปิดให้ดูฟรีมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรที่จะเข้าไปดูพอเข้าไปดูแล้วนึกในใจว่ามันต้องเหมือนเนื้อเรื่องวันพันแมนแน่ๆที่มีแต่คนที่มีพลังเทพๆมาเจอกันแล้วสู้กับปีศาจแบบดุเดือดเลือดพล่านเลยอย่างนั้นอย่างนั้นเลยแต่พอเข้าไปดูจริงๆเนี่ยการดำเนินเรื่องไม่ได้กวนเหมือนชื่อเรื่องเลยแต่เป็นอนิเมะแนวจริงจังเหมือนกับเรื่องไททันที่คนคนหนึ่งตายไปแล้วแล้วเกิดมาใหม่อีกโลกหนึ่งแล้วอยากเปลี่ยนตัวเองให้เก่งขึ้นและแกร่งขึ้นเนื้อเรื่องไม่ได้มีความหวือหวาอะไรมากมายดูแล้วอ้าวตอนหนึ่งจบแล้วตอน2อ้าวจบอีกแล้วดูแล้วมันเพลินเนื้อเรื่องทำออกมาค่อนข้างน่าติดตามเดินเรื่องเร็วไม่น่าเบื่อถึงจะไม่มีฉากต่อสู้ก็ตามแต่มันก็ไม่รู้สึกว่ามันไม่สนุกเลยเพราะว่าผมเนี่ยเพิ่งดูถึงตอนที่5เองนะแต่เชื่อว่ามันจะมีความสนุกขึ้น เรื่อยๆทุกตอน และผมเชื่อว่าโรเดียนต้องใช้เวทต่อสู้กับศัตรูแน่นอน ถ้าคิดเป็นคะแนนผมให้กลางๆไว้ก่อนเลยครับคือ 7 เต็ม 10 นั่นเอง เพราะว่าอาจจะยังปูเนื้อเรื่องก่อน พอมีตอนออกมาเรื่อยๆ ผมเชื่อว่ามันต้องมันแน่ๆ นี่ผมคาดหวังมากเลยนะ ว่ามันต้องมีฉากบู๊ฉากปล่อยพลังสวยๆ ให้น่าติดตามแน่นอน ถ้ายังไงเพื่อนๆยังไม่เคยดูขอแนะนำให้ลองเข้าไปดูที่ channel มิวทแลนด์นะ เชื่อว่าไม่ผิดหวังแน่นอน ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามชมดีกาผมด้วยครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ